อื้อหือ สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่ที่รายการเรียกว่ารายการใหม่ของเราเลยนะผมเนาะ รายการชื่อว่า NongPethTay ChuanChim ครับผม <laughs> เออเนาะ นะครับผมก็ได้ทำการเรียกว่า ไปเอ่อ ไปอุ่นมาละ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทำพิธีการเปิดรายการก่อนอันนี้เนาะโอ้ยร้อนมือ แล้วก็วันนี้จะมาเป็นต๊อกบกกีชีสลาวานะครับผม โอ้โหว่าแบบเรียกว่าอร่อยเหลือเกิน ยังไม่ทานด้วยกันอร่อยแล้ว นะครับมาผมจะเริ่มชิมจาก ที่มันมีชีสที่มันติดตามขอบจานนะครับผมนะครับ เมื่อกี้มีแอบชิมแล้วเนาะแต่ว่า ยังไม่รสชาติมากเนาะเห็นปะเห็นปะ หอยยา เนี่ยมันมีชีสตรงที่มันติดขอบจานอยู่นะผมขออนุญาตเลียมันก่อนนะ เลียชิมก่อน อื้อหือ น่าเกลียดอ่ะนะอร่อยมาก อือหือ เดี๋ยวเราลองชิมตัวไส้กรอกดูครับ มันมีไส้กรอกกับชีสแท่งนะครับ ที่มันรวมกันเนาะ เอ่อเห็นปะนี่นี่นี่เห็นปะข้างตรงกลางสี่ชิ้นเนาะชีสแท่งเอ้ยชีสไม่ใช่ชีสไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีชีสแท่งด้านซ้ายซ้ายขวาบนเนาะสี่ชิ้นเหมือนกันเลย นะครับ อร่อยมากถ้าแลบลิ้นผมน่าเกลียดมากเลยอ่ะ <laughs> เกลียดอ่ะ เกลียดมากเลย ชวนชิมจริงครับเนาะอย่าบรรยาย <laughs> จะบรรยายโอเคมาจะเริ่มชิมที่ไส้กรอกนะนะครับผม จึ๊บมา ไส้กรอกนะครับไส้กรอก ฟังดีนะครับ อื้อหือ อร่อยครับหิวด้วยอันนี้หิวมากนะครับอร่อยครับไส้กรอก เนื้อแน่นดีนะครับผม มีรสชาติเค็มอร่อย เข้ากับชีสที่มันแบบว่าเป็นน้ำๆด้วยกันนะครับผม นะครับ อือหือมา ต่อไปมาลองกินตัวชีสนะผมชีสแท่งตัวนี้นะ ชีสแท่งนะครับผม ชีสแท่งขออนุญาตเข้าไปใกล้หน่อยเนาะ ชีสแท่งสวัสดีครับคุณหนึ่งฮะใจพี่เฟชชี่มากผมกำลังมาเชิญชิมเลย ชีสแท่งครับชีสแท่ง มาครับ อือ อือหือ หิวอะตอนเนี้ย หิวอะไรอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ตัวชีสแห้ง มันเหมือนมันเหมือนลูกชิ้นนะครับ มันไม่เหมือนชีสมันไม่เหมือนชีสอะมันเป็นมันเหมือนลูกชิ้นนะครับ เนาะ มันไม่มันเหมือนจะไม่ใช่ชีสด้วยมันเหมือนลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นลูกชิ้นที่มันแบบ มีความเป็นกลิ่นชีสนะครับ เนาะ แล้วก็มันมีใบออริกาโนโรยตรงหน้านี่ด้วยนะ นะครับ มันมีเห็นแบบเห็นไหมเห็นไหมเห็นโรยๆเห็นอยู่เนาะเนาะ เออ มันก็มีกลิ่นของออริกาโน่หน่อยๆ ก็แบบ โอเค มันเหมือนเป็นพื้นฐานสำหรับในการโรยหน้าสำหรับพวกอาหารแนวนี้อยู่เนาะ อืมสำหรับอันนี้เป็นต๊อกบกกีลาวาชีสผม อร่อยดีครับ อร่อยดี ก็ราคาที่ประมาณเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ <laughs> ผมนี่เหมือนขายเลยวะ ราคาจำได้อยู่คือสามสิบเก้าบาทก็สามารถไปลองหาซื้อที่เซเว่นดูนะครับผม นี่คือเขานี่คือผมขายเขาเลยนะเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายอย่างใดนะ ไม่ตัวตัวหน้าซองอย่างนี้ครับ หน้าซองอย่างนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อืม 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 สุดยอดครับ ผมมาลองกินครั้งแรกเลยต๊อกบกกีตรงนี้ครับผม อร่อยดีครับ อื้อหือหิวด้วยสุดยอดครับ อร่อยครับ แนะนำครับ แนะนำครับ ให้ไปหาซื้อกินนะครับผมนะครับ อร่อย ขอกินหมดก่อนหิว <laughs> ขอกินก่อน หิวมาก มากินอีกคำหนึ่งสุดยอดครับ very good very good very good ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ NongPethTay ChuanChim อี พี แรกก็คือต๊อกบกกีลาวาชีสนะครับผม จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับผม ถ้าสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาสำหรับช่วง NongPethTay ChuanChim นะครับ สวัสดีครับ อี พี แรก